สำหรับชาวราศีกุม เรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นแรงมาก ห้ามเลื่อนผ่านนะห้ามเลื่อนผ่าน ชาวราศีนี้เนี่ยอาจารย์บอกเลย เรื่องของความรักมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ความสดใส สำหรับคนโสดเนี่ยต้องบอกว่า ต้องกล้าที่จะเปิด ต้องกล้าที่จะเปิดใจเพราะอนาคตใหม่ที่สดใสกำลังรอชาวราศีกุมอยู่ที่รักขา ที่รักขา เรื่องการเปิดใจบางท่าน ก็อาจจะยังรู้สึกขุ่นเคืองหรือว่าเจ็บในหัวใจในอดีตเก่าๆแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราทั้งชีวิตจะไปเจอคนแบบนั้น ชีวิตของคนเราโงเ่เฮงคนเราก็เปลี่ยนไปตั้งแต่เกิดยันวัยรุ่น เป็นหนุ่มเป็นสาวเริ่มชราโงเ่เฮงก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการที่เราเจอสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้หมายความว่าชีวิตทั้งชีวิตฉันจะไม่เจอใครที่ใช่แล้ว ขอให้กล้าเปิดโอกาสเพราะฉะนั้นบางท่านที่คบกันมาสักพักใหญ่ อยู่ในช่วงของการวางแผนเฮ้ยอาจารย์อาจารย์เทพพูดเข้าท่านี่ว่าเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะมาในรูปแบบที่เขาเรียกว่ามาแบบไม่ตั้งตัวว่ะอาจารย์ มาในรูปแบบดินเนียนมาในรูปแบบที่แม่มันก็ไม่ได้พูดตรงๆนะอาจารย์สรุปแล้วมันคิดอะไรกับหนูหรือเปล่าแต่หนูน่ะคิดแล้วนะ เพราะฉะนั้นการมาแบบเป็นขั้นเป็นตอนมีแบบมีแผนอันนี้น่ากลัว แต่ที่น่ากลัวกว่า มันมาแบบงงๆเงียบๆแต่เราก็รู้สึกว่ามีใจเพราะฉะนั้นในช่วงชาช่วงนี้ชาวราศีนี้เนี่ยเอานะ ต้องวางแผนดีๆวางแผนดีๆหมายความว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้มันลกสมองทำให้เราไม่กล้าที่จะเปิดใจเปิดประตูต้อนรับสิ่งใหม่ๆให้มันผ่านไปเป็นเรื่องของ อดีต อ่ะว่ากันเช่นนี้แล้วถามว่าอาจารย์หนูจะเจอกันในรูปแบบไหน แล้วเขารู้สึกยังไงกับหนูกันแน่ต้องบอกว่ามันจะเกี่ยวโยง กับเรื่องของการ ทำมาหากินหรือว่าการค้าการขายบางท่านอาจจะทำ อยู่ในองค์กร ใกล้ๆกัน แต่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในองค์กรเดียวกันหมายความว่าอยู่คนคนละสถานที่หรือหมายความว่าอาจจะอยู่ไกลหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับต่าง ประเทศ เพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้เรื่องของงานเรื่องของการ จะส่งผลให้ชาวราศีนี้โชคดีในเรื่องของความรักแต่ยังไงก็แล้วแต่อาจารย์เอาตรงๆนะหนูก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าอาจารย์ยังไงดีวะเนี่ย ไอแดเนียนก็คุยกันอยู่นะ เออสำหรับไอ้ด่างเนี่ยหนูก็ ก็คุยอยู่อาจารย์แต่ไม่กล้าตัดสินใจ ถ้าตัดสินใจไม่ได้ให้โทรหาหมอดู ศู นย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หก อันนี้เป็นเบอร์ดูดวงส่วนเบอร์เป๋าตังนะกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด จะเทพมึงขายตั้งแต่หัวคลิปแหละต้องขาย เพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ย บางท่านอาจจะอยู่ในโหมดของแฟนเก่าคนรักเก่าแต่มันก็วนเวียนมาหาเราเราก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงหรือบางท่านอยู่ในโหมดโสดก็จริง แต่มันก็โสดไม่สนิท อาจจะติดในเรื่องของใบหย่าใบร้างหรือบางท่านแยกกันอยู่ เขาอาจจะมีนู่นมีนี่แต่หนูเนี่ยทำยังไงดีอาจารย์หนูถึงจะพ้นสิ่งเหล่านี้ อาจารย์แนะนำว่าชาวราศีกุมเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะ ลองบูชาพระพุทธรูปเราเนี่ยพระพุทธเจ้าเราเนี่ยปางเปิดโลกจะช่วยในเรื่องของมหาเสน่ห์จะช่วยในเรื่องของโชคลาภความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเป็นคนที่อยู่ นอกกรอบไม่ค่อยอยู่ในกรอบคิดไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอีราศีกุมมันเพี้ยนชิบหายเลยว่ะเพราะนั้นชาวราศีนี้มักจะตามหาชีวิตในแบบของตัวเองเมื่อไหร่ไปเจอซ้ำเมื่อไหร่ปุ๊บไม่ใช้เลย นะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องความรักคนโสดจะออกแบบมาในรูปแบบนี้ยังไงก็แล้วแต่ ให้โอกาสตัวเองใหม่ กล้าที่จะเปิดใจใหม่สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วคนที่ไม่โสดเนี่ยมีเรื่อง ประสาทแดกอยู่ อาจารย์มันเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่ามันอาจจะมีในเรื่องของอะไร ความไม่มั่นใจกับคู่รักของตัวเองเขาทำให้หนูนอนไม่หลับอาจารย์ พฤติกรรมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ หนูก็ทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพบุรุษไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพสตรีก็สามารถที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการ อยู่ด้วยกัน ในการครองเรือนกัน การพูดจามีความสำคัญมาก ลองสังเกตดีๆเลย สิ่งที่มีปัญหามากที่สุดคือคำพูด เพราะฉะนั้นคำพูดแต่ละคำที่ออกไปบางครั้งเราก็คิดว่ามันโอเคแล้วนะ แต่บางทีไอ้คนรับสารเนี่ยมันก็แปลไปอีกคนละแบบ แต่จำไว้ว่าอาจารย์ไม่ได้แช่งนะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดึงดูดกันสุดท้ายแล้วถึงจะอยู่ด้วยกันกี่ปีก็แล้วแต่ คลื่นพลังงานต่างๆมันจะผลักออกไปเอง แล้วมันก็จะดึงดูดคนที่ใช่กว่าเข้ามาเสมอโลกใบนี้เป็นแบบนี้ เมื่อน้ำแห่งหนึ่งมันเยอะเกินไปมันก็จะวิ่งหาที่ต่ำเสมอ ความรักก็เช่นเดียวกันการเงินการทองก็เช่นเดียวกัน นะอาจารย์ว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วที่สำคัญที่สุดอาจารย์บอกสำหรับท่านชายละกัน หลายๆท่านมีความ คิดที่ว่าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวพ่อหำ อันนี้ปัญญาอ่อน มึงแค่มีหำมึงเป็นผู้ชายมึงแรงเยอะกว่ามึงจะควบคุมเหมือนโนอันนี้เป็นความคิดที่แย่มากเป็นความคิดที่ มันจะไปต่อไม่ได้จำไว้ว่าเมียของเราหรือภรรยาของเรา ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งความฝันของเองทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมาอยู่กับเรา มีลูกกับเราอุ้มท้องให้เรา เป็นเวลาเกือบปี นะเพราะฉะนั้นการให้เกียรติเสด็จเมียเนี่ยอาจารย์ว่าโคตรสำคัญอะไรก็แล้วแต่เมียด่าไม่ได้ได้อะ ด่าแล้วด่าด่าสาธุเฮีย เมียให้พรเลยกูจะจำไว้เลย หกโมง สี่สิบสองนาทีเมียให้พรขอให้รวยพุ่งอะไรพวกเนี้ย นะอันนี้อาจารย์ไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้เรื่องซีเรียส เพราะฉะนั้นการพูดดีๆการให้เกียรติซึ่งกันและกันอันนี้ดีที่สุด อ้าวอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเรื่องของความรักหลังจากนี้ อาจารย์จะเข้าโหมดในเรื่องของการขายของขายกระเป๋าสตางค์ ท่านใด ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปยังไงดี ลองเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ดู เริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สำหรับรุ่นพรีเมียม นะรุ่นพรีเมียม ทุกใบผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกปลุกเสกเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทองอยู่ในกระเป๋าเต็มไม่หมด แล้วทำไมต้องเชื่ออาจารย์เทพ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ นะ สำหรับสิ่งที่อาจารย์จะพูดต่อไป มันคือความเชื่อ ก่อนจะพูดเรื่องนี้เนี่ยขอยกเรื่องของ ข้อมูลที่อาจารย์ได้ศึกษามาก่อน ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขียนด้วยคุณคาเมดะจุนอิชิโร่ ที่ปรึกษาให้กับประธานที่ปรึกษาให้กับนักธุรกิจทั่วประเทศญี่ปุ่นเขาสังเกตว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่รวยทำไมถึงได้ใช้กระเป๋าสตางค์ทรงนี้แล้วเขาก็เฝ้าสังเกตว่าหลายๆท่าน หาเงินเก่งมากเป็นกลุ่มคนที่หาเงินที่เก่งที่สุดในประเทศญี่ปุ่น มันมีความลับซ่อนอยู่ ในกระเป๋าสตางค์เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์ ไม่ได้เป็นเพียงอุปกรณ์เพื่อจะใส่เงิน แต่มันหมายความว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่จะดึงดูดเงินเข้ามาหาเราได้กระเป๋าสตางค์ที่ดี จะเปิดโชคเปิดลาภเข้ามาหาเราได้ ขอย้อนกลับไปในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดในขณะนั้น บ้านเมืองเราละสามละสายไปด้วยของการชุมนุม การเผาบ้านเผาเมืองอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าการเผาศาลาเนี่ยสั่ง มันไม่โดนจับจริงๆเหรอหรือว่านี่คือบรรทัดบรรทัดฐานใหม่ที่จะทำอะไรก็ได้งงชิบหายเลย ว่าเรื่องกระเป๋ากันต่อเดี๋ยวจะเละ ปีพศนั้นเนี่ย ความขลุกขลักในชีวิตของอาจารย์ค่อนข้างที่จะเยอะมาก การที่อาจารย์จะต้องเดินทางไปเล่นดนตรีที่ร้านโรดเฮาส์เนี่ยอยู่ตรงแยกอังรีดูนังถนนสุรวงศ์ย่านนั้นจะมีธนิยะ ไปอีกสี่ซอย สามสี่ซอยเป็นพัดพงศ์ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพวกบาเกบาตุด อาจารย์เล่นอยู่ร้านเนี่ยโรดเฮาส์เนี่ยเกือบสิบปีเปลี่ยนผู้จัดการไปสามคน ตอนนี้ร้านก็ยังอยู่อาหารก็ยังเลิศเหมือนเดิมเลิศ การเดินรถโดยปกติแล้วห้าโมงครึ่งต้องนั่งรถตู้สายมีนบุรีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิยี่สิบห้าบาท แล้วไปเปลี่ยนเส้นทางขึ้น บี ที เอส แล้วไปลงที่ศาลาแดงใช้ชีวิตแบบนี้โดยปกติแต่ในช่วงพศนั้น ที่เกิดการชัตดาวน์ อาจารย์ต้องเปลี่ยนเส้นทางจากมีนบุรีไปลงที่พระรามเก้า แล้วอาจารย์ก็ไปเจอเนื้อคู่หนังสือเล่มนี้ คุณคาเมดะจุนอิชิโร่บอกว่านี่คือที่อยู่อาศัยของเงิน นี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเราเพราะฉะนั้นกระเป๋าทุกใบของอาจารย์ ผ่านพิธีปลุกเสกแล้วนายช่างชั้นครูระดับประเทศเป็นคนตัดเย็บให้เราอาจารย์ถึงกล้ารับประกันถึงสองร้อยปีอ่ะหมายความว่าตลอดการใช้งานและกันเรื่องของซิปเรื่องของด้าย หลังจากที่เปลี่ยนเส้นทางแล้วหนังสือเล่มนี้ซื้อมาที่ร้าน บี ทู เอส Central ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญมันตั้งประจันหน้ากับอาจารย์เลย เห็นปุ๊บโอ้โหอาจารย์ก็เดินเข้าไปแล้วอ่านหน้าหลังอ่านหน้ากลางซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ในใจความเขาบอกว่า เรื่องการเงินการทองกระเป๋าสตางค์ราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เงินทองจะเข้ามาแบบสมน้ำสมเนื้อเสมอ เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นจำไว้ว่าเงินเลือกที่อยู่อาศัยของเขาเอง บ้านเลือกที่อยู่บ้านเลือกคนอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่สามารถที่จะเลือกได้ทุกอย่างวางแผนไว้แล้วบ้านของคนนี้ต้องตรงนี้อันนี้ต้องตรงนี้ตรงนี้ แม้กระทั่งคู่ครองอยู่กันนู่นคนละซีกฟากโลกแต่มันก็ดึงดูดมาได้กันจนมีลูกมีเต้าเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตังค์ มีกฎ อยู่สองสามกฎกฎแรกกฎคูณสองร้อยหมายความว่าราคาของกระเป๋าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เอาคูณตัวเลขสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปีของเรา กฎข้อที่สองกระเป๋าสตางค์ต้องเป็นทรงยาวแบบนี้เท่านั้นกฎข้อที่สาม ห้ามใช้กระเป๋าสตางค์ทรงพับเด็ดขาดเพราะจะทำให้กระเป๋ารู้สึกอึดอัดแล้วไม่อยากอยู่กับเรา หลังจากที่อาจารย์อ่านเสร็จตั้งใจเลยว่า เงินเดือน สองหมื่น กว่าบาทฉันจะ ลงทุนให้กับตัวเองนี่คือการลงทุน ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย ก็ตัดสินใจนำเงินเกือบ สองหมื่น ไปซื้อกระเป๋าสตางค์ ที่เซ็นทรัลพระรามเก้า มันคือการตัดสินใจที่ยากมากๆในช่วงนั้น การเงินก็ไม่ค่อยดีหรอกแต่ก็ต้องทำบางอย่างเพราะสิ่งที่ทำมาทั้งหมดในชีวิต ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยมีแต่ทรงกับสุดแล้วยังไงต่อ ลูกก็สองคนแล้ว เอาวะตายเป็นตายดึงเงินมาสองหมื่นซื้อกระเป๋าแล้วก็ใช้ทันที เปิดรูดซิปออกตามที่คุณคาเมดะบอกแล้วก็เอาธนบัตรใหม่ที่สุดใส่เข้าไปในกระเป๋า แล้วอาจารย์ก็อธิษฐาน เห็นสิ่งที่อาจารย์อยากจะได้ทั้งหมดในชีวิตไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการทองใส่ไว้สามวันเพื่อให้เงินจำที่อยู่ได้เพราะฉะนั้นเขาถึงเปรียบกระเป๋าเหมือนกับโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเราหลังจากนั้นเป็นไงอาจารย์เทพมึงรวยเลยหรือเปล่า ไม่มีจะแดก ใจจะขาดให้ได้เลยมันเป็นยังไงวะ เมื่อไหร่ใจเฮี้ยนสักทีว่ากระเป๋าเนี่ยอาจารย์ก็ คิดในมุมที่ดีเชื่อว่ากระเป๋า น่าจะช่วยเราได้ในลึกๆก็ยังเชื่ออยู่ แล้วถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็แค่สองหมื่นแล้วยังไงต่อไม่มีตังค์สักกระหลึงเลยก็ผ่านมาแล้ว มันก็เลยไม่มีความกดดันเท่าไหร่สำหรับอาจารย์ แต่ในช่วงระหว่างนั้นแหละที่เอาเงินมาใช้เนี่ยสองหมื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่าน้ำค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจมอยู่ในนี้อาจารย์แก้ไขวิธีนี้โดยการที่ เอาเสื้อผ้าในตู้ไปขายเป็นเสื้อผ้ามือสองที่ตลาดปัฐวิกรณ์ จำได้เลยขนลูกขนเต้าไปซื้อไม้แขวนเสื้อ ซื้อราวเพื่อจะขายของติดป้ายไว้เลยห้าสิบบาท แล้วถามว่าขายได้ไหม ของอาจารย์เสื้อทุกตัวแบรนด์เนมไม่มีของเก๊ หมดภายในสิบห้านาที เสื้อจะตัวเป็นพันก็ห้าสิบบาทอาจารย์ก็ได้เงินมาหนึ่งก้อน แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นแหละไปต่อยอดโดยการซื้อ เสื้อผ้ามือสองร้านเยนาหรือว่าร้านเจนาเนี่ย ไปขายที่ทำงานก็รอดมาได้ค่อยๆรอดค่อยๆรอดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ เพื่อนอาจารย์ที่ไม่ได้เจอกันมาเลยเป็นสิบปีชื่อว่าไอ้เจ้ายะไอ้เฮียยะ มันก็โทรมาหาอาจารย์ในช่วงบ่ายแก่ๆ ตอนนั้น น่าจะเป็นวันหยุดนะจำได้ว่าเพราะมันอยู่ยาวเหมือนกัน มันก็คุยอย่างโง้นอย่างนี้ทำ YouTube แล้วได้ตังค์นะเขารวยนะเขาซื้อบ้านซื้อรถ มึงเข้ามาเลยไม่เกินครึ่งชั่วโมงมันขับมอเตอร์ไซค์มากับเมียมันสองคน แล้วก็มาสอนอาจารย์ต่างๆนานาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นอาจารย์ก็เริ่มทำช่วงแรกของการทำ YouTube ไม่มีรายได้เข้ามาแต่ถามว่าหยุดมา No ไม่มีทางหยุดทำไปยิ่งทำยิ่งเก่งเชื่อแบบนี้ยิ่งทำยิ่งเก่งยิ่งทำยิ่งเก่งยังไม่ได้ตังค์ช่างมัน ทำมาจนถึงทุกวันนี้ เข้าช่วงเดือนที่สามของการทำ YouTube อาจารย์ได้เงินมา น่าจะประมาณ ห้าพัน นะได้ค่าเช่าบ้านพอดีพอดีเฮ้ยมันได้แล้วว่ะมันเริ่มแล้วว่ะ หลังจากนั้นไม่นานอาจารย์ก็เริ่มไปเรียน ดูดวงไพ่ยิปซีกับอาจารย์ขุนทองอสุนินณอยุธยาตอนนี้แกบวชแล้วไม่รู้จะสึกเปล่าน่าจะสึกนาเห็นบนๆอยู่จะสึก ก็เป็นแบบเนี้ย นะเพราะฉะนั้นเรื่องของกระเป๋าสตางค์มันคือความเชื่อล้วนๆแต่ความเชื่อนี้เปลี่ยนแปลงโชคชะตาเราได้มากๆอาจารย์เทพท่านดีแบบเนี้ยใช้เมื่อไหร่ดีล่ะอาจารย์ใช้เดี๋ยวนี้ใช้แล้วรวยแต่บางท่าน อาจจะยังสงสัยว่าอาจารย์ถ้าหนูอยู่ต่างประเทศแล้วหนูใช้แบรนด์อื่นได้ไหมที่หนูรู้จักเนี่ยพอมันถือแล้วเนี่ยมันมีคนนับหน้าถือตาว่าอาจารย์หนูดูรวยใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากจะแบรนด์แบบเบาๆเรื่องของ cutting ดีๆเนี่ยก็กระเป๋าสตางค์สุพิชยา ก็แค่นั้นเองหรือท่านใดจะไปซื้อกับหมอดูท่านอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันอย่าลืมกดทั้งสามกฎกฎคูณสองร้อย รูปทรงของกระเป๋าแล้วรูปทรงของกระเป๋าสตางค์ทรงพับที่ไม่ดีต่อการเงินเอ้าอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันแล้วกระเป๋าสตางค์ทุกใบ ได้ทำบุญร่วมกันกับโครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการปีนี้ อาจารย์ตั้งใจว่าหลังจากที่คุยกับลูกศิษย์ที่ชื่อปุ้ยเนี่ยเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง ตั้งใจว่า เงินบุญทั้งหมดแล้วรถที่กำลังจะซื้อทั้งหมดจะนำส่งให้กับ โรงพยาบาลแหลมฉบังอาจารย์บอกเลยว่ายอดวิวอาจารย์เนี่ยโอ้โหเละเทะน่าดูนะใครมีจิตศรัทธาแชร์หน่อยช่วยแชร์ให้เพื่อนๆดูหน่อย เราจะได้ร่วมมาทำบุญด้วยถ้าอยากจะช่วยอาจารย์ก็ร่วมกันแชร์ดูคลิปอะไรหน่อยซื้อเป๋าตังค์ได้ยิ่งดี นะเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลนี้ ได้ฟังแล้วก็ไม่ถึงกับเศร้าแต่หมายความว่าพวกเราน่าจะมีโอกาสได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็แค่นั้นเอง หรือบางท่านอาจจะซื้อรถเป็นคันก็ได้แล้วส่งไปที่โรงพยาบาลแหลมฉบังนี่ก็ได้อันนี้ถือว่าเป็นเคสเร่งด่วน นานๆทีที่อาจารย์จะมีโฟกัสแบบนี้เพราะที่ผ่านมาจะเอาไปส่งไว้ที่สอพแล้วให้สอพช่วยแจกจ่ายไปทั่วประเทศ นะก็เบอร์บัญชีนี้เลยทำกันเงียบๆอย่างนี้แหละพวกเรา หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้าชื่ออาจารย์สุพิชยาละวะเปาระยะอาจารย์ขอให้ชาวราศีกุมจงพบแต่ความสว่างไสวขอให้โชคชะตาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมีคู่รักที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีที่รักขา